เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมความสวยงามของภูเขาไฟที่นี่นะครับเดินเข้ามานี่จะมีร้านค้าขายแนวมีผ้าไหมนะครับนี่นะ เยี่ยมสวยๆมีช้างนะครับ ของพื้นเมืองของด้านในนี้ก็เป็นวัดนะครับแล้วก็สถานที่จอดรถนะครับ รถก็ไปจอดอยู่ด้านในนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนนะครับ โอเคไปครับ ก็ส่วนด้านข้างนะครับ จะเป็นไปทางอ่างเก็บน้ำนะครับเขากระโดงนะครับ เป็นลานกลางเต็นท์นะฮะ มีจุดกลางเต็นท์ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นตลาด ขายของครับ ตลาดของดีนะครับชั้นด้านล่างนะครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่าครับทางนี้นะครับ ก็ทางขึ้นจะเขียนว่า ป่าในเมืองนะครับ เขต ห้ามล่าสัตว์ป่าภูเขาไฟกระโดงครับ ไปขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ ผมก็เดินขึ้นมาเกือบ จะถึง ยอดแล้วนะครับก็รู้สึกเหนื่อยนะครับ ก็บันไดมีทั้งหมด297 ขั้นนะครับเมื่อกี้สอบถามคนที่ขึ้นมาด้วยกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวถึงแล้วขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปข้างบนกันครับ โอ้เหนื่อยมากเลย ขึ้นมาถึงแล้วครับ เดี๋ยว เขตโบราณสถาน ข้างหน้านี่เป็นอะไร อ๋อเข้ามาด้านในนี้คือเป็น พระพุทธบาทนะครับ แล้วหิน หลายพันปีนะครับเนี่ย ซ้อนๆกันจนตรงมุมเสาสี่มุมนะครับ เดี๋ยวย้อน ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลย บูชานะครับ ก็ตามศรัทธาเลยครับ ตามจิตศรัทธานะครับ ก็ลงมีทางลงเดินลงมาทางด้านหลังของพระพุทธรูปนะครับ ก็จะมี เหมือนจะมีน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในนี้ก่อนนะครับ อ๋ออันนี้เป็นจุดสไลเดอร์นะครับ แต่ว่า ต้องมีน้ำไหลนะครับ แล้วสไลเดอร์ลงไปข้างล่างนะครับ ที่ภูเขาไฟนะครับ นี่เป็นน้ำตกนะครับ เดินอ้อมลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงเดิน ลงไปปล่องภูเขาไฟกระโดงนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันนะครับ ไปดูภูเขาไฟกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ให้ไอ้ตัวนี้นำทางลงไปนะครับ ว่า ปล่องภูเขาไฟอยู่ตรงไหนนะครับไป ดำพาลงไปเลยเร็วไปกัน มาเร็ว รู้ด้วยครับไปกันเร็ว ก็ลงมาถึงจุดตรงกลางนี่จะมีรถทางขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นทางของรถขึ้นนะครับ ขึ้นอ้อมไป บนของพระธาตุนะครับ แต่ผมเลือกที่จะเดินดีกว่าเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างนะครับ ตรงจุดภูเขาไฟนะครับ มองซ้ายมองขวาด้วยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มรถขึ้นมาครับ ส่วนข้างล่างนี่คือจะเป็นจุดของ ภูเขาไฟนะครับ บ่อภูเขาไฟนะครับ ลงมาด้วยครับ ต้องเดินก็เดินแล้วค่อนข้างที่ต้องจะระวังเลยนะครับ ถ้าเป็นฝนตกนี่ก็อาจจะลื่นได้นะครับ เพราะบันไดเขาเป็นแนว หินนะครับ หินมาปะติดปะต่อนะครับ กับปูน จะถึงแล้วนะครับภูเขาไฟนะครับ ก็มาสังเกตตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบ ที่นี่น่าจะเกี่ยวเพื่อเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับเนี่ยเขาจะเอาหินมาซ้อนกันซ้อนกัน เพื่อให้เป็นรูปเจดีย์นะครับ สร้างความมั่นคงกับชีวิตนะครับ เห็นเป็นรอบๆนะครับ ตอนนี้เราได้มาถึง ปล่องภูเขาไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันนะครับ ปล่องภูเขาไฟของ เขากระโดงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเห็นทางขึ้นทางด้านนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราขึ้นทางด้านนี้ ตรงนี้เรามาถึงจุดที่เขาไว้พัก แล้วก็ไว้เซลฟี่ตรงสะพานนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาพักตรงนี้แล้วก็ไว้เซลฟี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเซลฟี่ จะเป็นบันไดราวไม้นะครับ แล้วก็จะยึดมีสลิงด้วย เพื่อความ มั่นคงหนาแน่นนะครับ ดูแล้วถ้า มาช่วงเย็นๆมืดๆก็จะมีไฟ ประดับ เพิ่มความสว่างสลัวๆให้ความสวยงามนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นที่รถขึ้นมานะครับ ขึ้นมาสามารถเอารถขึ้นมาได้นะครับรถจอดอยู่ด้านบนนะครับ แล้วเพื่อรถจะนำขึ้นไป ของพระธาตุนะครับ แต่ผมเลือกที่จะเดิน มาชมดีกว่าครับได้ชมธรรมชาติได้ชมต้นไม้บรรยากาศตอนนี้ดีมากครับค่อนข้างที่จะ เย็นนะครับลมแรงมากเลยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง สะพานข้ามแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวดู อนุสาวรีย์ก่อน อันนี้ก็จะเป็น คล้องกุญแจอธิษฐานนะครับณ ตำนานรักเมืองบุรีรัมย์นะครับ ใครมีคู่อยากให้คู่อยู่แล้วมั่นคงก็เอากุญแจมาคล้องสัญญากันที่นี่นะครับเนี่ยฮะ เราจะเดินข้ามสะพานไปชมวิวแล้วดู ภูเขาไฟปล่องภูเขาไฟด้านล่างกันนะครับ ไปครับ ข้างหน้าก็จะเป็น สะพานที่ทำด้วยเหล็กนะครับ แล้วก็สลิงเส้นใหญ่แน่นหนามากเลย ก็ข้างล่างนี่คือเป็นปล่องภูเขาไฟ อดีตเคยเป็นภูเขาไฟมาก่อนครับ ส่วนด้านหน้าภาษาอังกฤษนั้นเขียนว่า กระโดงโวเคโนนะครับแปลว่าภูเขาไฟ กระโดงนะครับ เช็คอินได้เลยครับนี่คือจุด
ให้เห็นคำว่าเขากระโดง
นะฮะ ด้านบนก็เป็นพระพุทธรูปที่เราขึ้นไปตะกี้นะครับนะข้างบนนะฮะ ส่วนความสูงจากสะพานลงไปข้างล่างน่าอยู่ประมาณ 20 เมตรได้ครับ 20-30 เมตร เดี๋ยวเดินไปดู เมื่อกี้เห็นเขายังปล่อยน้ำพุขึ้นมานะครับตอนนี้น้ำพุไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งตรงข้ามนู้นกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ ก็เพื่อนๆสังเกตนะครับ ผมก็เพิ่งสังเกตตะกี้ว่า สุดบริเวณครับปล่องข้างบนนู้นนะครับมันเป็นที่สูงนะครับ แล้วก็ตันมันตันนะครับแต่น้ำไหลลงมานะครับแปลว่าน้ำต้องขึ้นมาจากใต้ดินนะครับดูดีๆนะครับเห็นไหมฮะตรงนั้นเป็นฝายนะครับฝายน้ำไหลลงมานะครับ ก็แต่แค่ตอนแรกผมก็งงเอ้ยทำไมน้ำมันมาจากไหนครับไหลลงมาแต่ทั้งที่ว่ามันตันสุดแค่ตรงนั้นนะครับว่าน่าจะเป็นน้ำดันขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ เพราะว่าข้างในเป็นปล่องภูเขาไฟนะครับเดี๋ยวเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ ก็เมื่อกี้สังเกตนะครับ ตลอด สะพานมาเราสะพานมานะครับ ก็จะเห็นเป็น แม่กุญแจคล้องคู่ใจนะครับ เหมือนคนมาสัญญารักกันไว้นะครับที่นี่นะครับ แล้วก็คล้องคู่กันนะครับเนี่ยฮะ ตรงกลางก็มีนะครับ ก็ พอเดินข้ามมาอีกฝั่งนะครับ เป็นจุดพักรถนะครับ แล้วก็สังเกตจะมีรถสองแถวให้บริการนะครับ ทางด้านนั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาสำรวจ หมดทุกที่แล้วนะครับ ก็ไงฝากกดติดตามอินเดียรักด้วยนะครับ สวัสดีครับ